สองตัวพี่น้อง กุ้งสดๆเลย ครับ
คุปีนี่ขายของดี
อันนี้
ดี ตั้งแต่มาอยู่นี่เนาะขายของวันลอยกระทงนี่ขายดีแรงจ้ะ
เนาะ
ขายแบบจน ลูกน้องลอย <laughs> ขายเบิดแบบเบิดคืนเลยจ้ะ คนหลายคักบัวขาว หลายแรง แต่ว่าปีนี้บ่มีหมอลำบ่มีหยัง สิเป็นแนวใด
มันมี
แต่ว่าถ้ามีของกินของขายน่ะเชื่อบ่คนหลายคือเก่า คนเขาออกมาเที่ยวจ้ะเขาออกมาลอยกระทงเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้เขยอุบลสิพามาเฮ็ด ตำไหลบัวกุ้งสดเด้อครับมื้อนี้เมนู มีกุ้งสดครับ กุ้งสดๆครับ แล้วก็เครื่องครับผมมาเบิ่งวิธีทำกันเด้อครับ ครับ กระเทียมครับ ดิบครับใส่ กระเทียมครับผัดลงไปเลย ตามด้วยมะนาวครับ ดูครับ ผัดลงไปเลย ชูรสครับผม ผงมหัศจรรย์ที่เพิ่นว่านั่น มันเชื่อมคือเก่าครับ ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ช้อนครึ่งผมใส่ลงไปเลยครับ สดๆนี่แหละใส่ลงไปเลย กุ้งใสๆครับใสๆเลย สร้างสีสันหน่อย ไหลบัวครับ แล้วมา
กฐินโรยหน้า
โอเค พักนะครับใส่ลงไปเลย ใส่เทื่อเดียว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนครับมื้อนี้ช่องเขยอุบล ผมกับน้องเบียร์สิพาไปกินตำไหลบัวกุ้งสดครับ
จ้า
เมื่อเช้านี่คิดอยู่ไปตลาดกินหยังน้อผมว่า เที่ยงนี่สิพากันกินหยังน้อ ไปเห็นบัวพอดีครับไหลบัวเอามาเฮ็ดนี่แหละครับ มามามาพี่น้องมากินน้ำกันครับ
มาจ้ากินนำกันจ้า
หัวกุ้งบ่ถิ่มคือเก่าเด้อครับเด้อหัวกุ้ง เอามาเป็น อาหารคือเก่าครับ
อืม อืม
กรอบครับ
แซ่บแท้เนาะ นี่ใส่ช้อนแล้วค่ะ สิซดน้ำอะ อืม
แบบพี่น้องกุ้งสดๆครับ
อืม
สดดี
ลืมปิดมา <laughs> มื้อนี้เขาลม
หัวลมออก
นอนละ
จักออกไอ้ย่ามได้บัดเนี่ยหัวลมออก ครับ สองตัวพี่น้อง กุ้งสดๆเลย ครับ
อืม อืม หัวแก
อ่านไหม
แซ่บ
ให้เพิ่นให้หลายๆครับเมื่อเช้านั้นแม่มันให้หลายๆ เพิ่นว่าเอามาแต่หนอง
บัวบ่
สระเพิ่นแม่น
อืม
กรอบดีให้หยังมาปรุง ไหลบัวพวกมุง ตำใส่กันกรอบกรอบครับ คือบ่ปากบ่ติงเพิ่นเนี่ย
<laughs> อืม <laughs> ก็สิว่า เครียดให้กันอีกล่ะเนาะบ่เว้านำกัน <laughs> อืม พี่น้องจ้ากุ้ง
กุ้งสด
อืม กุ้งแบบ เด้งๆเลย อืม
จังหน่อยเพิ่นก็สิมา ตัดอ้อยเนาะจังหน่อยเนาะ
อืมบ่แม่นบ่
แม่นจังหน่อยก็สิมาตัดอ้อย
ประมาณเดือนไหน
บ่ฮู้ครับเร็วๆน่าสินี่ล่ะจังหน่อยนี่ล่ะ
อืมคือสิแปลนเอิดเติด เฮียจอย
แซ่บเด็ดครับ ปลาแดกแซ่บแซ่บ หอม กลมกล่อมนัว แซ่บ นัวใส่กันเผ็ดๆกุ้งหวานๆนี่มันเนี่ย ขอบคุณครับ แล้วจะมือเซ็ตกุ้งดองกินครับ เนาะ เมนูกุ้งดองเนาะทะเลดองสิเนาะเป็นแต่แซ่บ
ลอยกระทงเนาะเดือนนี้เนาะ แถวอัน บ้านพี่น้องนี่จัดงานบ่จ้ะ อยู่นี่จัดเนาะ
หาอะไรไปขายเนาะ
อยู่หน้าร้านพวกเบียร์เลยจ้ะ เพิ่นจัดงาน คุปีนี่ขายของดี
หาอะไรไป
ดี ตั้งแต่มาอยู่นี่เนาะขายของวันลอยกระทงนี่ขายดีแรงจ้ะ
เนาะ
ขายแบบจน ลูกน้องลอย <laughs> ขายเบิดแบบเบิดคืนเลยจ้ะ คนหลายคักบัวขาว หลายแรง แต่ว่าปีนี้บ่มีหมอลำบ่มีหยัง สิเป็นแนวใด
มันมี
แต่ว่าถ้ามีของกินของขายน่ะเชื่อบ่คนหลายคือเก่า คนเขาออกมาเที่ยวจ้ะเขาออกมาลอยกระทงเนาะ ออกมาลอยกระทง เทศกาล
คนเฮาเนี่ย มันจะมีเทศกาลงานเนี่ย บ่ซื้อก็ได้ บ่จะได้ไม่ยังหรอก
แม่น
แม่นบ่พี่น้อง
ปีก่อนนี่ก็จัดเนาะ แต่ว่าตอนนั้นโควิดมันซาแล้ว แต่ปีนี้ติ จักสิเป็นจั่งใดบ้านเราคนติดหลายหลาย
หม่องใดบ่ทันซ่าครับดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อระวังระวังเอาแน่เอากันเนาะ เป็นมากที่ผู้ใดก็ยากเนาะครับเนาะ ยามเป็นมาผู้ใดก็ยากว่าเฮาบ่ระมัดระวังได้บาดนี่บ่ว่าเฮาบางเทื่อ <laughs> ครับ ไหลบัวคือกรอบดีอะ
แซ่บบ่
กรอบ
ไหลบัว ไหลบัวว่ะ
มันกรอบดีไหม แซ่บแฮง
มื้อนี้รสจัดแรงเนาะ <laughs> อืม
ครับ
คือสิถูกใจเพิ่นคัก <laughs> อืม อืม หน้าหนาวนี่มันแดดกว่าแบบแดดคักแม่นบ่
แดดฮ้อนแล้ว
ยามแดด บ่แม่นบ่ ว่าอยู่ ยามพอแบบ แดดออกมานี่อู้เป็นแบบ แดดแรงคักเนาะ แดดแบบแสบผิวเลยจ้ะพี่น้อง
มันหนาวแล้วบ่ บ้านหนูซื้อว่าหนาวอยู่
<laughs> หนาวอยู่2-3มื้อ แล้วก็บ่หนาว
ใส่เบิ้ง มันต้องขาดหัวมันนะมันต้องเพิ่มหัวครับ
คือทน อืม เหนื่อยเพิ่นอัน
อันนึงกรอบอันนึงนุ่มตัวละ
เหนื่อยเพิ่นเอา ฝานอัน ผักบุ้งลงไปนำ กรอบจ้ะ <laughs> แซ่บ แซ่บอีกแบบนึงเนาะ
เดี๋ยวจะผู้มัก ของแสบอยู่กับผู้มักนะครับ
โอ้ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เดะนี่
เอาบ่
เอาเลยค่ะ
เสียใจ <laughs> เราหยอกกันครับสองคนก็บอกหยอกกันได้ผมก็ดี ดูว่าแม่ก็บอกหยอกกัน
แบบ
เอาหัวกุ้งมาเพชร
น้ำตำบักหุ่งแบบสุดยอดเลย
มันหน้าหัวกุ้ง ลองมึง นี่
หัวกุ้งมื้อนี้หลายแรง หัวมันใหญ่ แม่นบ่ หัวมันใหญ่
กุ้งใหญ่เนาะเนี่ย เอาใส่ละสดเบิ้ง
กินเหงือกก่อน
ครับ เหมือนยำหัวกุ้งกรอบอ่ะ <laughs> บัง บัง
จ้ะ
ว่างสอนบ่หยุดเลยครับ
ตักบ่ได้บ่
ยำยังกะยาครับตำยังกะยา ให้มันออกสามรสเนี่ยแซ่บเลยครับรสจัดๆนัวๆจังหน่อย
เนาะ สามรส
จะไปหวานโผด แล้วแต่ผู้มักก็เอา
แล้วแต่ผู้มักคือเก่าล่ะจ้ะ
สำหรับผู้มักสามรสเลยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับผม พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังนะครับเนาะถ้ากินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพผมสองคนขออภัยด้วยครับ คลิปนี้ เอาส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมทั้งสองคนขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ